ครับผมก็นะครับ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนFC ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับผมมี อะไรเด็ดๆนะครับทีเด็ดโค้งสุดท้าย นะครับเพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ย นะครับเอาไปลุ้นรางวัลกันได้เลยนะครับชุดนี้เนื่องจากว่านะครับ วันนี้ก็29แล้วใช่ไหมครับ วันนี้29นะครับผมหวังว่านะครับชุดนี้เนี่ย นะครับเป็นชุดพิเศษให้กับ FC ทุกท่านนะครับเป็นชุดพิเศษให้กับทุกๆคนนะครับ ช่องทางที่เราจะนำเสนอวันนี้มาแล้วนะครับ เลขเด็ด Apple นะครับชุด3ตัวตรงมาแล้วนะครับ วันนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าสูตรหวย Apple เนี่ยนะครับก่อนที่จะสรุปนะครับวันนี้จะมีทีเด็ดให้แบบไหนนะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์กันที่หลักร้อยกันก่อนนะครับสูตรหวย วิเคราะห์หลักร้อยนะครับเราจะเจาะจงกันไปเลยนะครับที่หลักหมื่นบวกหลักหน่วย2ครั้งและจะบวก3คงที่นะครับ หลักร้อยนะครับอย่างเช่น9นะครับก็คือหลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วย2ครั้งนะครับ9บวก2หลักหน่วยนะครับ2ครั้ง9บวก2 11เอาละนะครับ11แล้วทีนี้เนี่ย นะครับเราจะบวก3คงที่ทุกครั้งที่เราจะนำมาบวกเป็นหลักร้อยนะครับ อย่างเช่นนะครับ9นะครับบวก2นะครับเป็น11 11บวก3คงที่ นะครับเป็น14นะครับทีนี้ นะครับมาดูในส่วนของตัวหลัก10นะครับหลัก10 2บวก9นะครับเป็น11 11บวก4นะครับ11บวก4เป็น15 15บวก2 17 17บวก9 26 26บวก5นะครับเป็น31ก็ให้เราเนี่ยนะครับใส่เลข1ไปเลย จากนั้นนะครับให้เพิ่มไป2แต้มนะครับ1บวก2ก็ เป็น3นะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเราจะได้แค่4ชุดนะครับ4ชุดนี้คือผมเนี่ยนะครับคิดว่าคัดเน้นมาให้กับ FC ทุกท่านแล้วนะครับมาดูหลักหน่วยทีนี้2นะครับบวก2เป็น4นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก7นะครับเป็น11 11บวก4 15นะครับจากนั้นนะครับ15บวก2นะครับเป็น17 7นะครับให้บวกไป2แต้ม7บวก2ก็เป็น9นะครับทีนี้เนี่ย4ชุดเนี่ยคืออะไร4ชุดก็ นะครับ4 1 7 419นะครับแล้วก็437 439นะครับทีนี้ การตัดเล่นเลขเราเนี่ยนะครับทุกคนคิดว่าน่าจะตัดไหมตัดนะครับยังไงก็ตัดด้วยนะครับตัดเล่นของตัวด้วยเนาะทีนี้นะครับหลังจากที่เราคำนวณ นะครับก็ออก417นะครับนี่ก็จะเป็นนะครับความหมายดีๆแนวทางดีๆที่ แอดเปิล เนี่ยวันนี้นำมาโค้งสุดท้ายให้กับ FC ทุกท่านนะครับ FC ทุกคนนะครับเพื่อที่จะได้ จับจ่ายนะครับซื้อลอตเตอรี่ตามนี้นะครับซึ่งในก่อนหน้านี้นะครับ6ตัวรางวัลใหญ่ก็ลงให้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับอย่างน้อยๆคำว่าแนวทางนะครับ ส่วนนะครับแม่นจังหลังหวยออกก็ส่วนมากนี่ก็ <laughs> จะไม่ได้ไปต่อนะครับส่วนมากก็บินทีนี้ก็จะบินเลยนะครับส่วนมากจะคอมเมนต์อย่างนี้เพราะว่า แอปเปิลจะบอกเสมอว่าแนวทางเนาะก็เพื่อที่จะขับเคลื่อนกันด้วยตัวเลขชอบนะครับเราค่อยนำไปเล่นไม่ชอบเราก็ผ่านนะครับจุดประสงค์ร้ายดีๆก็คือกลั่นแกล้งก็บล็อกนะครับ มาครับเลขใกล้ออกแล้วนะครับ มาดูงวดที่2นะครับ9นะครับบวก4นะครับตัวนี้นะครับให้บวกเป็น2แต้มไปเลยนะ9บวก4นะครับเป็น13นะครับ13บวก3นะครับ13บวก3ก็เป็น16นะครับให้เราเนี่ยใส่เลข6ไปก่อน นี่ จากนั้นนะครับมาดูในส่วนของตัวหลัก10ของเรานะครับซึ่งจะจำหลัก10ของเราเนี่ยจะได้2ตัวนะครับ5นะครับบวก9เป็น14 14บวก4 18 18บวก4นะครับเป็น22 22บวก8นะครับ30 30บวก5นะครับได้35ก็ให้เราเนี่ยนะครับใส่เลข5ไป5บวก2นะครับก็เป็น7ฉะนั้นนะครับหลัก10ของเราได้ที่5กับ7ทีนี้มาหาค่าหลักหน่วยกัน หลักหน่วยนะครับของ Apple เนี่ยนะครับที่5บวก5เป็น10 10บวก0ได้10 10บวก4 14 14บวก2นะครับ14บวก2นี่ก็เป็น16นะครับ6บวก2นะครับเป็น8งวดนี้ท่าทางจะหลุดแน่เลยเนี่ยนะครับผมคิดว่านะ สูตรนี้เนี่ย นะครับผมว่าน่าจะมีโอกาสที่มันจะหลุดเนี่ย นะครับมีแน่นอน ถ้าที่ผมดูนะ ครับ6 5 6 6 7 6และ6นะครับ7 8 6 นะครับ58นะครับซึ่งออกอะไรครับงวดนี้ออก6 5 2เห็นไหมครับผมว่า หลุด นะครับเราไปหลุดที่หลักหน่วยนะครับทุกท่าน แอดเปิลไปหลุดที่หลักหน่วยนะครับหลุดเราก็ถือว่าหลุดไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้ก่อนนะครับถ้างวดนี้เข้าเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าสูตรเนี่ยมันจะกลับมาเข้าแต่ที่จริงแล้วนะครับ6นี่ถามว่ามันมาไหมมันก็มาอยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ย นะครับเนื่องด้วยว่าตำแหน่งที่เขามาเนี่ย นะครับมันไม่ได้ ทีนี้แอปเปิลก็เลยมาลองดูนะครับมาลองดูอีกหนึ่งงวดนะครับซึ่งมันเป็นสูตรเก่านะครับสูตรนี้ นะครับก็มาดูนะครับว่าสูตรนี้มันจะลงตัวหรือไม่นะครับ 2บวก2เป็น4 4บวก1นะครับ4บวก1เป็น5 5บวก3นะครับเป็น8นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ4ชุดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเยอะผมก็เลยนะครับนำจุดเนี้ยนะครับมาปรับให้กับ FC ทุกท่านนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางและอีกหนึ่งแนวทางนะครับ4นะครับบวก1 4บวก1นะครับเป็น5 5บวก6 11นะครับ11บวก4นะครับ11บวก4ก็เป็น15 15บวก5 20 20บวก5นะครับได้25เราก็ใส่เลข5เลยครับ5บวก2เป็น7นะครับเอาละทีนี้ มาดูในส่วนของตัวหลักหน่วยของเรานะครับหลักหน่วยก็ทำเหมือนเดิมนะครับ4บวก4นะครับเป็น8 8บวก7นะครับเป็น15 15บวก6นะครับ15บวก6 21 21บวก2นะครับ21บวก2ก็เป็น23 3นะครับบวก3บวก2นะครับเป็น5เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ที่853 873นะครับ875และ855 4ชุดตรง นะครับสุดท้ายแล้วอย่างที่ Apple บอกนะครับก็คือสูตรเราเนี่ยนะครับเราจะกลับมากันแบบเต็มเหนียวเลยนะครับ8 7 3เห็นไหมครับซึ่งนั่นก็หมายความว่านะครับจากที่เราเนี่ยนะครับเพ่งเล็งไปก่อนงวดที่หลุดเนี่ยนะครับมันหลุดแล้วมันจะกลับมาเข้าอีกไหม Apple ลองดูหน่อยถ้างั้นผมก็เลยลองดูมันก็เป็นอย่างที่ FC ทักเข้ามานะครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเขาก็ตามมันเยอะอยู่เหมือนกันฉะนั้นผมก็เลยลองกลับมาทำมันเอะใจนะครับผมก็ ทำไว้จริงๆแต่เราไม่เสือกไม่ได้ลงงวดที่แล้วนะครับก็เลยนำงวดเนี้ย นะครับหลังจากที่ทำเสร็จนะครับงวดนำงวดนี้มาลงต่อนะครับก็เลยคิดว่างวดนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ FC ผมก็เลยนะครับนำจุดนี้เนี่ยนะครับมาลงให้นะครับมันก็ได้8นะครับ73ให้กับทุกท่านนะครับนั่นหมายความว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับต่อให้เป็น3งวดแต่เรากลับมาเข้าแล้วคิดว่านะครับเพื่อนๆคิดว่าในงวดนี้นะครับมีโอกาสสูงไหมผมก็คิดว่าน่าจะนะครับน่าจะเนาะฉะนั้นแนวทางในงวดประจำวันที่1เมษายนชุด3ตัว4ชุดนะครับ0 0 2 5 8 7 3นะครับจริงๆแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกอะไรแต่นะครับสิ่งที่ผมนำมาลงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะให้FC นะครับทุกท่านเนี่ย เอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นหลัก10หลักหน่วยหรือว่าหลักร้อยเนี่ยทุกท่านก็คงจะนะครับบางท่านอาจจะไม่ชอบหลักหน่วยก็นำหลัก10บางท่านอาจจะไม่ชอบหลัก10ก็นำหลักหน่วยอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่ผมลงผมจะบอกว่าแนวทางแต่ทุกๆครั้งที่มีคอมเมนต์ที่บอกว่าแม่นจังหลังหวยออกตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ไปต่อเราผมก็ต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายก่อนทุกครั้งจริงๆแล้วนะครับเรา ต้อง เคารพในกติกาด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าการที่เราบอกแนะนำไปก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะลงเราก็บอกว่าเป็นแนวทางนะครับแต่เนื่องด้วยว่าแบบนี้ก็ไม่ได้ไปกันต่อนะครับฉะนั้นเราก็จะอยู่กับความอิจฉาริษยาเหมือนเดิมนะครับปงสักทีนะครับนะ2นะครับบวก6นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก3นะครับเป็น11นะครับ1เมษายนนี้นะครับฉะนั้น นะครับมาดูในส่วนของตัวหลัก10ทีนี้ <coughs> นะครับหลัก10ก็ยังคำนวณใช้สูตรนะครับสูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่น0บวก5นะครับผมได้5 5บวก8ไม่ใช่นะครับผม2 4 6 2 4 6อันนี้เป็นเลข4นะครับ Apple ตกใจนึกว่ามี7ตัวตัวนี้เป็นเลข4นะครับเนี่ย4บวก1เป็น5 5บวก6 11 11บวก4ครับเป็น15 15บวก5 20 20บวก5 25โอเคครับ0นะครับบวก5ได้5 5บวก8นะครับเป็น13 13บวก6นะครับเป็น19นะครับ19บวก7นะครับ19บวก7 26นะครับ26บวก5นะครับเดี๋ยวผมจะทวนตัวเลขให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ0นะครับ0บวก2นะครับ0บวก2ไม่ใช่บวก5นะครับขออภัย นี่ครับ0บวกนะครับเราใช้นี่ครับ5บวก9 2บวก9 4บวก1นะครับ เมื่อกี้ Apple เห็นมองข้ามช็อตไปนะครับตรงนี้เราใช้ที่0นะครับบวก2ได้2 2บวก8เป็น10นะครับ10บวก6เป็น16 16บวก7 23 23บวก5นะครับเป็น28ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับใส่เลข8ลงไปจากนั้นนะครับ8ตัวนี้ก็ให้เราเพิ่มไปที่2แต้มนะเป็นเลข0นะครับทีนี้มาดูนะค่าหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยของเราก็เหมือนเดิมนะครับ0บวก0นะครับได้0 0บวก5ได้5 5บวก8นะครับเป็น13จากนั้นนะครับ13บวก2อ่ะ13บวก2ก็เป็น15ให้เราเนี่ยนะครับใส่เลข5ไปจากนั้นนะครับเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข7นั่นก็หมายความว่านะครับ1เมษายนนี้นะครับ สวยไหมครับสวยนะตัวเลขตัวนี้เชื่อว่าหลายคนก็คงจะชื่นชอบนะครับผมว่าหลายคนก็คงชื่นชอบแน่นะครับเพราะว่ามันตัวเลขเป็นออกมาสวยเหลือเกินนะครับที่1นะครับ85นะครับ1 8 7นะครับ105นะครับ107ต่อไปนะครับเลข Apple เนี่ยลงช่อง YouTube แน่นอนนะครับก็คงจะถ้าเจอที่ไหนที่บอกว่าไม่ใช่กลุ่มผมเนี่ยปลอมทั้งสิ้นเลยนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับของผมเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้น FC ไว้ใจได้เลยนะครับ FC ติดตามผมแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้นะครับไวๆนี้แน่นอนนะครับใครที่ติดตามใน Apple นะครับก็คงจะเจอที่ไหนซึ่งไม่ใช่ Apple ตัวจริงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะแจ้งอีกทีนะครับ85นะครับ87 05 07นะครับผมแจ้งไว้เลยนะครับก็หลังจากที่นะครับตั้งแต่งวดนี้เลยแล้วกันนะครับงวดต่อไปเนี่ยนะครับถ้า เจอที่ไหนไม่ใช่ของผมแน่นอนนะครับผมแจ้งไว้ก่อนแจ้ง FC ทุกครั้งนะครับแจ้งเลยนะครับวันนี้ นะครับนับตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าเจอที่ไหนนอกจากกลุ่มผมแล้วนะครับกลุ่มผมนะครับมีกลุ่มเดียวนะครับผมย้ำเลยนะครับกลุ่มผมมีกลุ่มเดียวนะครับนอกนั้นไม่ใช่ของผมแน่นอน 1,000,000%นะครับผมบอกไว้เลยนะครับเลขนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ชุด3ตัวก่อนสรุปขอให้ทุกท่านจงโชคดีประสบผลสำเร็จสำหรับวันนี้หรือวันที่1นะครับวันที่1เมษายนนะครับใครที่จะเจอในคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้เนี่ย นะครับ Apple ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับและนับตั้งแต่นะครับคลิปนี้ คลิปสุดท้ายนะครับ คลิปนี้จะเป็นเลขที่ Apple ลงจริงๆนะครับนอกเหนือจาก ในงวดหน้าเนี่ย นอกจากกลุ่มผมกลุ่มเดียวถ้าในกรณีที่เลขผมหลุดออกไปแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่ากลุ่มผมมีกลุ่มเดียวนะครับก็กลุ่มสมาชิกของผมมี400กว่าคนเท่านั้นเลยครับ นะครับสมาชิกผมมี400กว่าคนจริงๆนะครับกลุ่ม นะครับก็อาจจะเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปนะครับก่อนเลขออกเดี๋ยวผมจะเข้าไปฟันธงให้อยู่นะครับนอกนั้นนะครับถ้าได้เลขผมไปในกรณีทุกกรณีไม่ใช่ของผมแน่นอนนะครับ 1,000,000% สำหรับวันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนสวัสดีครับ